เอ่อ Honda เป็นบริษัทซึ่งเกิดจากสงครามโลกมาสามปีนะครับปีในหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปดนะครับขณะนั้นทุนจดทะเบียนก็เพียงแค่หนึ่งล้านเยนมีพนักงาน สามสี่คนนะครับ เอ่อห่างไปจากนั้นนะครับหกสิบเอ็ดปีนะครับคือ ปีศูนย์เก้านี้ครับเรามีเงินจดทะเบียน แปดหมื่นหกพัน ล้าน เยนนะครับแล้วก็มีพนักงานในทั่วโลกหนึ่งแสนแปดหมื่นคนนะครับคนที่ก่อตั้งครับก็มิสเตอร์โซจิโร่ฮอนด้านะครับซึ่งมีประวัติของท่านลงในหนังสือการ์ตูนอยู่หลายเล่มนะครับก็มีขายอยู่ในท้องตลาดเยอะเอ่อเซอร์โซจิโร่ครับแต่เดิมเป็นช่างฟิตนะครับแต่บ้าการแข่งแล้วก็ตอนที่มันเปิด ทำโรงงานมอเตอร์ไซค์ครับท่านก็มีความคิดอยู่ว่าจะถ่ายทอด เทคโนโลยีของการแข่งมาสู่ตัวสินค้าเรามีสำนักงานใหญ่เครือข่ายทั่วโลกหก หกแห่งนะครับเอ่อ มีการบริหารที่อิสระกันนะครับก็มีอเมริกาเหนือนะครับอเมริกาใต้ยุโรปจีนญี่ปุ่นและก็เอเชีย โอเชียเนียนะครับซึ่ง มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ นี่ครับ เฉพาะสินค้าของเรานะครับหลักๆจะมีเป็น รถยนต์มอเตอร์ไซค์และเครื่องอเนกประสงค์แล้วก็มีสินค้าพิเศษครับมีอาซิโมแล้วก็เครื่องบินไอพ่นส่วนตัวนะครับในเฉพาะสินค้าที่เป็นเบนซินเราปีแล้วเรามี ป้อนตอบสนองผู้ลูกค้าของเรานะครับยี่สิบสี่ล้านจุดหกนะครับก็ถือว่าเป็นผู้บริษัทผู้ผลิตเครื่องยนต์เบนซินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็ แล้วก็จะสังเกตเห็นนะแต่ละแท่งแต่ละแท่งนั้นคือแต่ละภูมิภาคที่จำหน่าย เอ่อกว่าครึ่งครับคือ สิบสาม สิบสองจุดสี่ ล้านคนนะครับเป็นอยู่ในกลุ่มของเอเชียเพราะนั้นกว่าครึ่งของลูกค้าฮอนด้าอยู่ในกลุ่มของเอเชียนะครับ รถจักรยานยนต์นะครับในทั่วโลกเราเป็นผู้นำตลาดมีแชร์ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อเราผลิตในปีที่แล้วเนี่ยสิบห้าล้านคันของมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็รถยนต์ สามจุดเจ็ด ล้านคันนะครับเครื่องอเนกประสงค์ก็ ห้าจุดเจ็ด ล้านนะครับ อันนี้ก็บริษัทเอเชียฮอนด้านะครับซึ่งก้าวเข้ามาในประเทศไทยในปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ในขณะนั้นเอเชียฮอนด้าเนี่ยเป็นผู้นำเข้ารถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เครื่องอเนกประสงค์ในการจำหน่ายในตลาดเอเชียแล้วก็ในภูมิภาคนี้ครับ อันนี้คือขายต่างๆนะครับซึ่ง เอ่ออยู่ในสังกัดของด้านจริงๆก็ที่เห็นนะครับมีทั้ง อาร์ แอนด์ ดี รวมทั้งโรงงานการผลิตนะครับมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง แห่งนะครับแล้วก็มีซัพพลายเออร์ที่สนับสนุนหรือว่าผ่านการลงทุนจาก Honda นะครับในใน เอ่ออีกประมาณอีกห้าสิบกว่าแห่งนะครับตอนที่ Honda เข้ามาที่นี่นะครับเราเป็นเพียงผู้บริษัทผู้นำเข้าปัจจุบันเรา เอ่อเป็นผู้ส่งออกนะครับ ยอดขายของ Honda นะครับก็เห็นตามที่เห็นนะครับเราจำหน่ายในประเทศไทยเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกินกว่าครึ่งนะครับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เราได้ส่งออกจากฐานการผลิตในไทยไปตลาดทั่วโลกครับ ในปีที่แล้วนะครับ เราส่งสินค้าจากฝีมือของคนไทยเรานะครับไปจำหน่ายทั่วโลก หนึ่งแสน สี่พัน ล้าน บาทนะครับอันนี้คือ มูลค่าในการส่งออกท่านมองว่าเยอะนะครับมันสำปะหลังที่เราส่งออกปีนึงไม่ถึงห้าพันล้านนะครับแต่เราส่งออกเฉพาะผลิตภัณฑ์จากฝีมือคนไทยเนี่ยไปถึงต่างประเทศนะครับ แปดสิบหกประเทศมูลค่าแสนล้านบาทในปีที่แล้วครับ เอาครับ นี้นี่ผม รับผิดชอบในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับก็ขอเล่าบริษัทนะครับเราตั้ง เป็นบริษัท อี ที วี Honda ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับ มีพนักงานในบริษัท สองร้อยสามสิบ คนครับ ในส่วนฝ่ายขายนะครับตลาดเมืองไทยที่เราพูดถึงวงจรชีวิตนะครับเอ่อตลาดใหญ่ของมอเตอร์ไซค์ของโลกนะครับอยู่ที่จีนนะครับประมาณสิบ สิบกว่าล้านคันซึ่งแต่ไม่มีใครตอบได้นะครับว่าจีนมีบริษัทผู้ผลิตมากมายนะครับตลาดที่รองมาก็อินเดียนะครับแล้วก็อินโดนีเซีย เอ่อเวียดนามเมื่อสองปีแล้วเราแซงไทยไปแล้วนะครับก็อยู่ สองจุดล้าน สองจุดหก ล้านปีแล้วเรามีตลาด หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคันนะครับเฉพาะในประเทศนะครับ อยู่ลำดับห้าของโลกครับอีกส่วนนึงครับคำว่าอิ่มตัวไม่อิ่มตัวหรือว่าถดถอยไม่ถดถอยเขาดูยังไงครับเขาดูกันอย่างนี้ครับ เอ่อดู อัตราการครอบครองนะครับตอนนี้อัตราการครอบครองที่หนาแน่นที่สุดก็คือตลาดที่ไต้หวันนะครับมีประมาณ สองจุดสอง คนต่อคันนะครับสำหรับเมืองไทยก็อยู่อันดับสามครับเราอยู่ประมาณ สามจุดสี่ คนต่อคันนะครับแล้วก็รองต่อไปก็เป็นมาเลเซียนะครับผลิตภัณฑ์หลักๆที่มีอยู่นะครับเป็นรถครอบครัวนะครับแล้วก็รถกึ่งครอบครัวความจริงแล้วแต่เดิมมีรถครอบครัวกับรถสปอร์ตนะครับแล้วก็ เพิ่งมาเกิดรถ Family Sport เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับแล้วก็มีปัจจุบันก็มีรถสกูตเตอร์ซึ่งมีบทบาทสำคัญนะครับจะสังเกตเห็นว่าช่วงวงจรของตลาดรถจักรยานยนต์นะมันจะเป็นรูปตามที่เห็นนะครับมันขณะนั้นในช่วงแนะนำนะครับก็ ตอนที่ผมเข้ามาในปีเจ็ดแปดเนี่ยตลาดมอเตอร์ไซค์บ้านเราเนี่ยเพียงไม่ถึง สองแสน คันนะครับซึ่ง เพราะนั้น ระยะยาวนานครับกว่าตลาดบ้านเราจะเติบโต เอ่อพอตอนผมเข้ามาในปีเจ็ดแปด นี่ก็มีสิ่งสำคัญ อยู่เรื่องนึงครับเอ่อตอนนั้นเรามีโรงงาน กอบแล้วก็มีโอกาสที่นำเข้า ตอนปีเข้ามานะครับสมัยนั้นของสมัยรัฐบาล นายกเกียรติศักดิ์นะครับท่านก็ตามแผนเศรษฐกิจนะครับก็ไม่ให้นำ สินค้ายานยนต์เข้าประเทศทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นอุตสาหกรรมที่ทดแทนปรากฏว่าในยุคนั้นเราเองครับพึ่งในสินค้าในต่างในการนำเข้ามามากนะครับผลิตในประเทศก็เป็นรถครอบครัวเท่านั้นนะครับก็พอยกเลิกการนำเข้าก็เป็นครั้งแรกครับว่า Honda เอง จากเป็นผู้นำตลาดก็ตกมา ที่ลงมาที่สามนะครับประจวบกับในขณะนั้นครับสินค้าที่ผลิตในประเทศของเราเนี่ยเรามีผู้จัดจำหน่ายสามรายนะครับเมื่อต่างคนต่างขายก็ต่างคนต่างเปิดเอเย่นเปิด dealer สุดท้ายเนี่ยไม่มีใครกำไรจาก Honda ก็ทำให้มีคนขาย Honda Honda ตกมาที่สามนะครับ ก็ ใน ปี แปดสิบ นะครับ Honda พัฒนาสินค้าตัวใหม่นะครับออกมาร่วมสอดคล้อง แล้วก็เป็นที่โชคดีครับในปีนั้นพอดีโอเปกเนี่ยได้เกิดขึ้นน้ำมันราคาแพงสินค้า Honda ซึ่งประหยัดน้ำมันนะครับก็ได้รับความนิยมนะครับก็กลับมาที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ตกมาอีก ผมขอให้ เปิดดูนิดนึงครับ <coughs> ในยุคนั้นสินค้า Honda ที่ขายนะครับตอนนั้นเราใช้คุณนันทิดาแก้วบัวสายซึ่ง
ฮอนด้าสี่สิบร้อยจะไปได้ไกล
โอ้โห
น้ำมันสองลิตรไปไกลถึงขนาดไหน
อืมพัทยาค่ะ
เออผมว่าระยอง พี่เต๋อนะฮะ
จำได้ครับ
ใช่ครับพี่เต๋อฮะ
พี่เต๋อนะครับเรวัตพุทธนา
สองลิตรไปได้ถึงไหนถูกไหมฮะ
บางแก้วครับ
นี่คือ Honda นันทิดานะฮะสมัยนั้นนะฮะผมเด็กๆเลยฮะ
ใช่ครับ